มาชมสวนยามเย็นแล้วก็พูดคุยกันเรื่อง สะสมทบ สองพันห้าร้อย นะครับ อ่าวันนี้ผมจะเข้าประเด็นเรื่องที่ว่า ปัญหาต่างๆนะครับสำหรับสะสมทบ สองพันห้าร้อย ที่หลาย ท่านนะครับได้รับโครงการแล้วไปขุดนะครับ และเกิดปัญหาต่างๆนานานะครับ โดยที่ไม่ศึกษาก่อนนะครับอย่างเช่น ไปขุดอยู่ที่สูง ที่ดอนนะครับ แล้วก็เกิดปัญหาไม่มีน้ำนะครับ หน้าแล้งมาน้ำแห้งแล้วก็โทษโครงการว่า ขุดให้ตื้นนะครับตื้นเขิน ทำให้ไม่เก็บน้ำนะครับ บางท่านก็ด่าโครงการว่าถ้าจะขุดแค่นี้นะครับ อ่าอย่าทำเลยนะครับไร้ประโยชน์นะครับผมมาเข้าประเด็นเลย เหตุผลนะครับสระ สองพันห้าร้อย นะครับ หรือขุดในขนาด ปริมาณน้ำจุได้ หนึ่ง พันสองร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เมตรนะครับเท่ากับว่า ขุด ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ คิวนะครับ หมายถึงว่าทางโครงการกรมพัฒนาที่ดินนะครับ จ้างนะครับ รถแมคโครนะครับขุด แค่ตามนะครับจำนวนงบที่จ้างก็คือ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ คิวนะครับ ทำให้ขุดได้แค่นี้นะครับ แล้วก็ อีกเรื่องคือเป็นเรื่องของ อ่าข้อกฎหมายที่เข้ามาอย่างเช่น ขุดตื้นนะครับถามว่าทำไมต้องขุดไม่เกินสามเมตรนะครับ กรณีถ้าโครงการขุดเกินสามเมตรทางโครงการต้อง ขออนุญาตทางเขตหรือว่าทางอบต.ในเขตนั้นๆนะครับ แล้วก็กรณีที่ขุดเกินสามเมตรต้องมี วิศวกรนะครับควบคุมงานเซ็นรับนะครับ อนุมัติอนุมัติต่างๆนะครับถึงจะสามารถขุดได้นะครับเหตุผลนี้นะครับทำให้ ทางหน่วยงานของกรมพัฒนาที่ดินนะครับไม่สามารถ ดำเนินการได้ก็คือไม่สามารถขุดลึกกว่านี้ได้นะครับเพราะว่ามีข้อจำกัด นะครับ นี่คือเหตุผลนะครับ แล้วก็แต่ละปีนะครับทั่วประเทศจะมี สระโครงการเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งถ้าเกิดจะขุดลึกกว่านี้นะครับแล้วก็ให้ทาง กรมพัฒนาที่ดินนะครับ ไปดำเนินการขอทางเขตทางอบต.แล้วก็หาวิศวกรนะครับไปเซ็นรับ งานนะครับทุกบ่อนะครับ เป็นหมื่นๆบ่อแต่ละปีนะครับก็คงเป็นไปไม่ได้เหตุผลเลยนะครับ ก็เลยทำให้ ข้อจำกัดได้แค่นั้นก็คือขุดไม่เกินสามเมตรนะครับนั่นก็คือข้อจำกัดนะครับประมาณสองเมตรห้าสิบประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไม่เกินนะครับขนาด หนึ่งพันสองร้อย หกสิบ คิวนะครับคือเป็นอัตราจ้าง อ่าอีกเรื่องนึงนะครับ เรื่องขุดซ้ำสระเดิมนะครับ สมมุติว่าเรามีสระอยู่แล้วหนึ่งลูกนะครับ เป็นขนาดเล็กนะครับ สมมุตินะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ ประมาณสระเล็กๆนะครับ ประมาณหนึ่งงาน แล้วก็อยู่ดีเราอยากได้สระโครงการนะครับ คือ คือสระสมทบ สองพันห้าร้อย นะครับ เอามาลงพื้นที่ในเขต ที่เรามีสระอยู่แล้วนะครับ คือมาขุดซ้ำที่เดิมนะครับ เหตุผลที่ไม่สามารถขุดได้เนื่องจาก เวลาจัดจ้างนะครับ คือทางกรม พัฒนาที่ดินนะครับ มีการจัดจ้างทีมรถแมคโครนะครับ หนึ่งบ่อต้องขุด ขนาด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ คิวนะครับ ก็คือ จัดซื้อจัดจ้างตามคิวนะครับ ที่ซื้อที่จ้างกันนะครับ แล้วถ้าเกิดให้ทางรถแมคโครมาขุดบ่อเดิมนะครับ เราก็จะไม่รู้ว่าเขาขุดไปกี่คิวนะครับทำให้ไม่สามารถจัดจ้างได้ในกรณีที่ต้องมาขุด สระ เก่านะครับ ก็เลยตกไปเรื่องนี้นะครับ นี่คือประเด็นนะครับที่หลายคนสงสัยนะ ผมเห็นตามเพจตามกลุ่มตามช่อง YouTube บางทีนะครับไปลงกันนะครับว่า ไร้ประโยชน์นะครับสระโครงการนะครับ ที่มาขุดให้แล้วก็มีขนาดตื้นเขินนะครับ แต่บางท่านนะครับไม่ไปดูพื้นที่ตัวเองนะครับ อยู่ที่สูงเป็นสันดอนอะไรต่างๆนะครับ ก็ ไม่ ไม่ศึกษาก่อนนะครับ ไม่ดูทางน้ำไม่ดูพื้นที่นะครับ ไม่ดูดินนะครับ ว่าขุดแล้วจะมีน้ำหรือเปล่านะครับทำให้ขุดแล้วไร้ประโยชน์หน้าแล้งมาก็คือจบไม่มีน้ำนะครับนะแต่นี้ไม่ใช่อ่าสระโครงการนะ เพียงแต่ผม ให้ดูสวนไปด้วยแล้วก็ผมอธิบายไปนะครับ ในกรณีสระ สองพันห้าร้อย นะครับนะ เพราะฉะนั้นนะครับเวลาท่านจะ นำโครงการต่างๆนะครับมาลงนะให้ศึกษาพื้นที่ของท่านดีๆ แล้วก็ศึกษาข้อกำหนดต่างๆนะครับให้ดีนะก่อนที่จะไปรับเอาโครงการต่างๆมาลงไม่งั้น จะมองว่าโครงการต่างๆไร้ประโยชน์นะครับ แต่ที่แน่ๆโครงการแต่ละโครงการมีข้อจำกัดนะครับ เหตุผลที่ผมรู้เรื่องนี้นะครับ ผมไม่ใช่ว่าไปสุ่มเดาหรือฟังใครมา แต่ผมเข้าอบรมนะครับกับทางกรมพัฒนาที่ดินมาแล้วนะครับ ก็คือกับทางหน่วยงานนะครับ หลายๆหน่วยงานนะครับ ที่ผมไปฟังทาง ท่านผอ.ทางหัวหน้าทาง หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ อธิบายให้ผมฟังนะครับ ผมก็ได้ฟังมาแล้วก็เอามาถ่ายทอดให้ หลายๆท่านที่สนใจแล้วก็ไม่ไม่ยังไม่มีความรู้นะครับ กรณีที่ท่านได้ยินข่าวว่าเขตของท่านมี สระโครงการเข้ามานะครับ ท่านจะ ไปเซ็นรับนะครับ หรือว่าไปเซ็นลงชื่ออ่า จองนะครับคิวเพื่อจะมาขุดในที่นาของท่าน นะครับ หรือพื้นที่ของท่านนะครับ หนึ่งเลยท่านต้องศึกษาพื้นที่ว่า ขุดแล้วไม่เปลืองพื้นที่แน่นอนนะครับ มีพื้นที่ อ่าข้างเคียง เพียงพอที่จะสำหรับ ปลูกอย่างอื่นนะครับเพราะว่าขนาดขุดเนี่ย รวมขอบบ่อน่าจะกินพื้นที่ ประมาณเกือบเกือบหนึ่งไร่นะครับหรือประมาณหนึ่งไร่นะครับถ้ารวมขอบบ่อแบบแบบนี้นะครับนะ นะแต่นี้ผมดันดินออกมานะครับ นะต้องศึกษาให้ดีแล้วก็อีกข้อนึงคือเรื่องที่ว่าถ้าอยู่พื้นที่สูงนะครับอย่าไปขุดเด็ดขาดนะครับ เพราะสระโครงการ สองพันห้าร้อย นะครับไม่ได้ขุดลึกถึงห้าเมตรสิบเมตรนะครับจะไม่เก็บน้ำขนาดนั้นนะครับทำให้หน้าแล้งไม่มีน้ำนะ แต่อย่างพื้นที่ของผมนะครับผมขุดไปสามบ่อนะครับ สามบ่อก็มีน้ำอยู่ประมาณท่วมหัวนะครับ ถือว่าถือว่า เพียงพอนะครับ นะ นี่คือประเด็นนะครับ เรื่องนี้นะครับให้ท่านศึกษาก่อนนะครับสำหรับสระโครงการนะครับก่อนที่จะลงมือขุดนะครับมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับและอีกเรื่องนึงที่ผมอันนี้เป็นข้อที่ผมแนะนำเลยนะครับเวลาท่านขุดขึ้นมาปั๊บนะครับ รถแมคโครนะครับจะถมดินไว้สูงๆนะครับสูงๆแบบนี้นะ ให้ท่านอย่าเพิ่งไปปลูกต้นไม้นะครับให้ดัน ให้จ้างนะครับรถไถนะครับมาดันออกมานะครับ ให้พื้นที่ต่ำลงนะครับจากที่สูงๆสันดอนนะต่ำลงมา แล้วก็กว้างไปมีพื้นที่ปลูกเพาะปลูกมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะไม่แห้งแล้งจนเกินไปนะครับนี่คือ คำแนะนำนะครับจาก คนที่ทำมาก่อนอย่างเช่นผมผมทำมาก่อนนะก็คือเราต้องดูพื้นที่แต่ถ้าเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับเราก็ไม่ไม่ต้องไปดัน ขอบสระให้มันลงต่ำมากเดี๋ยวจะเกิดปัญหาน้ำท่วมถ้าเกิดเราปล่อยปลาปล่อยอะไรลงไปนะครับจะมีปัญหาปลาออกจากบ่อนะครับ อ่าแล้วก็กรณีที่ถ้าพื้นที่ของเราคิดว่าน้ำเพียงพอแต่ละปีหน้าฝนนะครับ ก็เราปิดปากน้ำไปเลยนะครับไม่ต้อง มีทางน้ำเข้าออกนะครับให้ใส่ท่อระบายออกก็พอนะครับนะ เพื่อที่จะไม่ให้น้ำที่เป็นสารเคมีจากภายนอกนะครับจากไร่อ้อยไร่มันจากแปลงข้างเคียงไหลเข้ามาในพื้นที่ของเรานะครับอย่างสระผมนะครับผมใช้อาบนะครับ ใช้ใช้อาบใช้ในครัวเรือนได้เลยนะครับก็คือผมปิดทางน้ำเข้าออกนะครับ รับน้ำแต่เฉพาะน้ำฝนนะครับก็เพียงพอนะหน้าฝนจะถึง อ่าเบิร์มพอดีนะครับเบิร์มจะอยู่ตรงนี้นะครับน้ำจะท่วมเบิร์มพอดีนะครับ นะ แต่นี่คือผมสูบนะครับผมสูบสูบใช้ทุกวันนะครับเพราะว่าต้องสูบไปขึ้นแท้งโอ่งอยู่ตรงนู้นนะครับผมมีอยู่สามสามสระสามลูกนะครับแล้วก็ผมสูบไปใส่บ่อปลาก็คือบ่อนี้เลยผมขุดนะครับเป็นคลอง เป็นร่องมะพร้าวนะครับ ผมปล่อยปลาไปแล้วนะครับนะเห็นไหม คือผมสูบจากสระ สองพันห้าร้อย นะครับมาใส่นะครับผมใช้ระบบโซลาร์เซลล์สูบมานะครับ น้ำอยู่ประมาณ อ่าเข่านะครับ ประมาณเข่าพื้นที่ของผมจะค่อนข้างจะดีอย่างหนึ่งคือไม่พังนะครับตลิ่งไม่พังแล้วก็ อ่าน้ำก็ค่อนข้างจะ อยู่ดีนะครับไม่ไม่เหือดแห้งไม่ซึมนะครับ ไม่ซึมไม่แห้งนะครับถือว่าเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะดีนะครับอยู่ติดสวนปาล์มนะครับมีสวนปาล์ม นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมพูดเรื่องสระโครงการ สองพันห้าร้อย นะครับ เดี๋ยว อี พี หน้านะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในร่องสวนปาล์มที่ขุดขึ้นมาใหม่นะครับนะ